ทุกคนครับ เรื่องนี้โคตรสำคัญเลย ใครที่อยู่ชายแดนฟังทางนี้ครับ กองทัพอากาศโดยกองบินสามและกองกำลังบูรพาเขาไม่ได้อยู่เฉยๆนะครับ เขามาให้ความรู้กับพวกเราถึงที่เลย เรื่องมันมีอยู่ว่าหลังสงบศึกแล้ว มีคนแจ้งเรื่องโดรนเยอะมาก เยอะจนงงไปหมดเลยครับทุกคน แต่พอตรวจสอบจริงๆแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ที่แจ้งมานั้น เป็นเครื่องบินโดยสารธรรมดา ซึ่งมันทำให้การเฝ้าระวังจริงๆ มันยากขึ้นไปอีกครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เขาเลยมาสอนให้ประชาชนอย่างเราๆนี่แหละครับ ให้แยกแยะเครื่องบินกับโดรน มันมีเทคนิคครับทุกคน และที่เจ๋งไปกว่านั้นคือ เขาสอนให้ใช้แอปพลิเคชัน ดูเส้นทางการบินแบบเรียลไทม์ได้ด้วย บอกเลยว่างานนี้ประชาชนอย่างเราจะกลายเป็นหูเป็นตาให้กับประเทศได้แบบมืออาชีพเลยครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ แจ้งเมื่อเจอ ถ้าเจออะไรที่ดูน่าสงสัยอย่ารีรอครับ แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ทันที เพื่อความปลอดภัยของพวกเราทุกคนครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้บ้างครับ หรือมีมุมมองอื่น ๆ ที่อยากจะแชร์ คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ